It's been fifteen years. Yeah, I could have walked.
บีมาดูหนังด้วยกันเร็วพักงานก่อนไหมอะ เมื่อแฟนไม่มีเวลาให้เราต้องเลิกกับมันเลยปะคะวันหนึ่งนะแชทกันนะไม่กี่คำโทรเหรอ <laughs> นับเป็นวินาทีลองเป็นตอนจีบสิคุยกับกูจนเครื่องร้อนกินข้าวเนี่ยก็ป้อนนะแทบจะเคี้ยวแทบจะเคี้ยวให้กูอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้เหรออยากไปกินข้าวข้างนอกมันบอกไม่มีเวลารถติดไกลเกินใกล้ๆก็ได้บีใกล้ๆก็ได้บีอาหารเดี๋ยวนี้มันก็เหมือนเหมือนกันสั่งเดลิเวอรี่มาถูกกว่าค่าน้ำมันเติมไปกินข้างนอกอีกมันไม่รู้จริงๆหรอว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ข้าวมันอยู่ที่ว่ากูอยากจะใช้เวลาสองเราไปกับมันไม่งั้นอ่ะกูจะทิ้งความโสดมาทำไมถ้ามีแฟนไปแล้วมันรู้สึกเหมือนกันหนังเนี่ยที่บอกว่าสนุกหนังเนี่ยที่เพื่อนบอกว่าโคตรมันพลาดไม่ได้มึงรู้ไหมกูพลาดมากี่เรื่องแล้วก็เพราะว่าแฟนบอกว่าไม่มีเวลาแล้วกูก็โดนตัดบทว่าถ้าอยากดูมากอ่ะก็ไปดูกับเพื่อนเลยบีไปดูกับเพื่อนเลยบี ถามจริงว่าเพื่อนเนี่ยกูนอนซบไหล่มันได้ไหมให้กูนั่งจับมือเนี่ย มันไหวเหรอดูหนังรักกับแฟนน่ะอารมณ์แบบสวีทอบอุ่นแต่ถ้ากูเคลิ้มอ่ะแล้วกูพุ่งไปกอดแขนเพื่อนอ่ะอีดอกคิดแล้วขนลุกแล้วเวลาเบื่อนะอยากไปเที่ยวอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศแต่แฟนเนี่ยก็ฟาดด้วยคำว่าไม่มีเวลาต้องให้กูจองล่วงหน้ากี่วันต้องมาจำไปเท่าไหร่มึงถึงจะให้กูตรงเวลาเบื่อที่จะรอเมื่อก่อนนะกูแค่บ่นว่าเหงามันก็ตามมานั่งเฝ้าได้ทั้งวันทุกวันเนี้ยโคตรน่าน้อยใจไม่มีเวลาให้หรือมันไม่ให้เวลา
แล้วมันจะรู้ไหมว่าที่กูไม่มีเวลาให้อ่ะเพราะกูต้องทำงานหรือจะให้หยุดทำงานน่ะจะได้มีเวลาให้มันเต็มที่ไปไหนก็ได้เลยฟรีๆตารางว่างๆแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าต้องแลกกับการที่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินจะไปเที่ยวก็ไปได้แต่ไปได้แค่ปากซอยแค่ปากซอยอ่ะถ้าไม่มีเงินเข้าหน่อยเดี๋ยวก็หาว่ากูเป็นผู้ชายประเภทเกาะแดกพ่อแม่กูก็มีภาระหน้าที่ลูกผู้ชายกูก็ต้องทำมันน่ะชอบโฟกัสแต่กูไม่มีเวลาแต่ไม่นึกถึง moment ที่ว่ากูหาเงินมาเพื่อใครบางวันกลับมาเหนื่อยๆเพลียๆก็มีแต่เมียกูนี่แหละทำเสีย mood ขอน้ำเย็นแก้วนึงดูดก็ยังดีแต่ที่มันมีอ่ะมีแต่หน้าบูดกับคำพูดประชดหน้าบูดกับคำพูดประชดและที่กูรู้ว่ามันงอนนะไม่ใช่เพราะมันมาบอกกูนะนี่ใน status นี่แหละวันไหนงอนน้อยแคปชั่นก็จะเบาๆวันไหนงอนหนักมาและ status ใส่ background ดำบางทีกูก็งงเหมือนกันมันหงุดหงิดและเสียสุขภาพจิตนะเว้ย
เนี่ยทั้งหมดมันก็เป็นอย่างเงี้ยที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะ
เท่าที่กูฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะโคตรน่าสงสารเลย
สงสารกูใช่ไหม
สงสารแฟนมึงสงสารแฟนมึงอะ
แล้วไปสงสารทำไมมันอ่ะมันผิดนั่นน่ะ
โอ้โหแฟนมึงเนี่ยนะทำงานหาเงินไม่ได้ไปตีรีไม่ได้ไปตีรีซะหน่อยแล้วเวลาเขาหามาได้เนี่ยนะก็ประเคนให้ก็ประเคนให้มึงหมดแค่เขาไม่มีเวลาเนี่ยมึงยังมีหน้ามางี่เง่าอีกเหรอ
กูงี่เง่าเหรอ
อือหือเบาไปมั้งเนี่ยแล้วก่อนที่มึงจะไปว่าคนอื่นเนี่ยมึงดูตัวเองก่อนไหมคบใหม่ๆนี่แต่งตัวอย่างกับนางฟ้าแล้วมึงดูตอนนี้อย่างกับผีบ้ากับผีบ้าผมเผ้านี่ลุงลังอะไรของมึงเนี่ย
เออว่ะผมกูเนี่ยพังมากจริง
กูมองมาจากชั้นสามนะกูยังเห็นเลยว่ามันพังเนี่ย
เชี่ย
ผมมึงตอนนี้เนี่ยนะอยู่ระหว่างคำว่าพังกับผี
เออแต่ก็ใช่กูไม่ได้ไปทรีทเมนต์ผมเลยตอนเนี้ย
แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ
เอ้า ก็พี่ไว้ไม่พาไป มันก็บอกว่าไม่มีเวลา แต่ก่อนนะมึง กูแค่เอ่ยนะ มาอย่างไว นั่งรอทำผมเนี่ยกี่ชั่วโมง รอทั้งวันก็ได้ ทุกวันนี้น่ะเหรอ มันบอกว่าเรื่องเดียวที่ทำให้กูไม่ได้ คือไปร้านเสริมสวยกับกู
โอ้ยมึงนี่น่ารำคาญเนาะขาแข้งมึงก็มีเนี่ยก็ไปเองสิเออที่บ้านมีที่สระผมไหม
มีดิ
พอดีเลย
ทำโหพอดีเนาะ
กูว่ามึงควรมีอันนี้นะ ดี Concept Hair Wi-Fi ผมก็ต้องเชื่อมสัญญานะมึง
ดี Concept Hair Wi-Fi อีหยังวะอีหยังวะ Wi-Fi เหรอที่บ้านกูก็มีเราเตอร์นะ ห้าจี เลยตอนนี้มึงจะเชื่อไหมน่ะนั่นน่ะไปโหลดหนังได้เลย Netflix นี่เร็วปื๊ดเร็วปื๊ด
ไม่ใช่มึงก็ระหว่างผมดีกับผมเสียเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเชื่อมเหมือน Wi-Fi บ้านมึงแหละมันดีมากมึงเนี่ยเอาไปใช้แล้วค่อยมากราบตีนกูผมมึงนี่นะที่ดูพังๆเพราะทำสีแล้วก็พวกสารพิษสารเคมีและยังเจอไดร้อนๆอีก
เออแม่งมันผมชี้ฟูหลอนทิ่มแทงใจเหมือนแฟนเก่าหลอนทิ่มแทงใจเหมือนแฟนเก่าผัวกูนี่แหละ
หืมช่างเปรียบเทียบเนอะตัวนี้นะมันจะช่วยดีท็อกขยะบนหัวมึงเนี่ยให้หมดไปมันมีเกลือหิมาลายันกับโสมเกาหลีแล้วนี่ผมมึงร่วงด้วยปะเนี่ย
ล่วงดิโอ้โหแค่เอาใบมีดโกนนะแตะสามทีเนี่ยกูบวชชีได้เลยกูบวชชีได้เลย
โอ้โหถ้าเป็นหนักขนาดนั้นมึงตัดหัวทิ้งเถอะเขาใส่สารสกัดไข่ปลาคาเวียร์ช่วยลดผมขาดร่วงเลยนะมึงอย่ารอให้แก่ต้องแก้ที่จุดนี้ก่อน
อะไรเนี่ยกูใช้ไม่เป็นหรอกมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลี
โอ้ยมึงก็เขา import จาก Korea เกาหลีเกาหลีแท้ๆเลยนะมึงไม่ใช่ว่าเอาสูตรจากเกาหลีแล้วมาผลิตในไทย
นี่ของเกาหลีเลยใช่ไหม
เออ import เกาหลีแท้ๆเลยมึง
เลิศสิบห้า มิลลิลิตร ด้วยกูว่ากูเป็นคนหัวมันนะตาแต่บางทีรังแคก็เยอะบางทีเกาออกมานะหนังหัวกูหลุดออกมาเหมือนหนังปลากรอบหนังปลากรอบเลยอะมึงใหญ่ๆอะ
อือเอาภาษาเลยเฮียมะม่วงปลากรอบกู
อร่อยเลย
จริงๆแล้วเนี่ย Hair Wi-Fi อ่ะเขาช่วยได้หมดเลยจะผมขาวรากผมเปรี้ยผมเสียผมยาวช้ารังแคแตกปลายรากผมอ่อนแอผมหยากเหมือนถูกสาปมาแบบเนี้ย
กูก็ว่าแหละผมหรือหมออ้อยวะโอ้ไม้กวาดอะ
มานี่ เดี๋ยวกูจัดการให้ไป
อืมมามา
เดี๋ยวมึงจะแดกข้าวเหรอติดแบบเนี้ยฮะมาลงมาเออ ที่สระผมบ้านกูนี่เป็นระบบสั่งนะเปิดน้ำ เปิดสิไอ้เหี้ยของใส่พัง ออกมาแล้วเบาหน่อยเบาหน่อยเปิดสแลงเลย
นี่นะถ้าเกิดแฟนกูมีเวลาทำให้อย่างนี้นะ
เอาอีกแล้ว
มาปิดปิดก่อนปิดก่อนเปียกกูหมดแล้ว
ปิดปิดก็ เนี่ยเวลามึงออกไปข้างนอกเนี่ยมึงก็หยิบไปด้วย
มึงก็ไปสรรหาของมาได้เนอะมึงอ่ะมึงกินหอมนะ
อืม
สบายมากเลยอ่ะ
ความสวยความงามอ่ะมึงมีผัวแล้วจะปล่อยตัวให้โทรมได้ไง
เห็นมันไม่พูดอะไรอ่ะ
มึงก็เลยคิดว่ามึงสวยอยู่ตลอดงี้
ขี้เกียจขี้เกียจ
เนี่ยมึงตัวนี้นะไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนด้วย
เอ้าแล้วมันไม่ดีเหรอ
ดีกับผีอะไรล่ะมันร้ายมึงซิลิโคนเนี่ยนะมันไปอุดตันสะสมไปบล็อกปิดกั้นการบำรุงจากทุกสิ่งเลยมึงจำไว้ผีมากเนี่ยจะป่วยหนักโคม่าแค่ไหนนะส่วนผสมธรรมชาติสี่สิบกว่าอย่างในเนี้ยจะเยียวยามึงเองมีตั้งสี่สิบกว่าอย่างถ้าใครให้มากกว่านี้มาถีบยอดยาหน้าบ้านกูได้เลยเขาบอกว่าสูตรเนี้ยผู้เชี่ยวชาญของเกาหลีพวกปัญหาผมสามล้านกว่าอย่างมามัดรวมเป็น hairwifi นี่แหละมึงเพื่อแก้ปัญหาให้มันเป็นภาคเดียวจบไม่ต้องหาโน่นนี่นั่นมาใช้ยาวเป็นซีรีส์สามร้อยแปดสิบแปดตอน อืม เป็นไง
เฮ้ย
เสร็จแล้วมึงสวยปะล่ะ
มึง เฮ้ยผมกูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลยอะแล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยหน้าฝนเนี่ยกูไม่ได้เป็นสิงโตแล้วทีเนี้ย
เห็นไหม ไม่พังแล้วมึงกูบอกเลย
ดีขนาดเนี้ยราคาเป็นพันแน่เลยอะ
พันอะไรล่ะช่วงนี้มีโปรสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าเองมึง
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
เออ
ทำได้ขนาดนี้เอาขึ้นหิ้งสิคะกราบราคาก็ถูกเวอร์
เห็นไหมผมมึงนี่เงาสลวยสวยหรูมัดใจผัวได้แล้วมึง
บี คืนนี้ไปดูหนังกันป่ะหุ้ย ผมนุ่มสวยขึ้นแล้วนี่นี่ไม่ต้องรอเขาพาไปแล้วใช่ป่ะ
โอ้ยไม่รอแล้วกว่าจะรอบีพาไปนะลำใหญ่
ดีแล้วค่อยเป็นคู่ชีวิตที่ดีของพี่หน่อย
อืม อย่ามาลูบหัวแล้วหันหนีลูบหัวแล้วหันหนีนะ
เอาสกูไม่กล้าผวนเลย
Burning the bridge that keeps us.